สวัสดีครับมาพบกับข่าวพยากรณ์อากาศนะครับสำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับประจำวันพุธที่ 22 พฤษภาคม 2567 นะครับ เราก็มาแลกกันนะครับว่าในพื้นที่ภาคใต้บ้านเราจะมีลักษณะอากาศเป็นพืชนะครับ เริ่มจากภาพแผนที่อากาศผิวพื้นนะครับก็เห็นหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับปกคลุมอยู่ทางด้านของ ฝั่งตะวันตกของประเทศไทยนะครับก็ทำให้บริเวณดังกล่าวเนี่ยมีฝนค่อนข้างเยอะมากนะครับ สำหรับภาพถ่ายดาวเทียมนะครับช่วงเช้าวันนี้ก็เห็นได้ว่ากลุ่มเมฆมีค่อนข้างหนาแน่นนะครับในโซนทางด้านของภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันนะครับ ส่วนผลการตรวจอากาศเรดาร์ชุมพรนะครับช่วงเช้าวันนี้เห็นกลุ่มฝนกำลังอ่อนนะครับอยู่บริเวณทางด้านจังหวัดระนองนะครับ สำหรับผลการตรวจอากาศโดยเรดาร์สทิงพระจังหวัดสงขลานะครับก็เห็นกลุ่มฝนกำลังอ่อนนะครับในพื้นที่ของจังหวัดยะลาและก็นราธิวาสนะครับส่วนทางด้านกลุ่มฝนฟ้าคะนองอยู่บริเวณ นาชายฝั่งจังหวัดสงขลาปัตตานีเนี่ยกลุ่มฝนดังกล่าวก็มีการเคลื่อนตัวออกจากฝั่งไปนะครับ มาถึงรายงานอุณหภูมิภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับอุณหภูมิสูงสุดเมื่อวานนะครับวัดได้ 36.7 องศาเซลเซียสนะครับที่อำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดเช้าวันนี้นะครับวัดได้ที่ 3.4 องศาเซลเซียสนะครับที่อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสนะครับ สำหรับรายงานปริมาณฝนสถานี 24 ชั่วโมงนะครับทาง 7 วันเช้าก็เมื่อวานถึงที่ 7 วันเช้าของวันนี้นะครับก็ยังมีฝน กระจายตัวค่อนข้างดีนะครับตั้งแต่จังหวัดเพชรบุรีถึงจังหวัดนราธิวาสนะครับส่วนใหญ่ปริมาณฝนอยู่ในเกณฑ์ฝนเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับ มีรายงานฝนหนักเข้ามาด้วยซึ่งเป็นฝนที่มากที่สุดของเมื่อวานนี้นะครับที่อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสนะครับวัดได้ 48.0 มิลลิเมตรนะครับ ในส่วนของพยากรณ์อากาศภาคใต้ฝั่งตะวันออกวันนี้นะครับก็ยังคงมีฝนได้หลายพื้นที่นะครับเรามีฝนหนักเป็นบางแห่งนะครับ คือมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ60ของพื้นที่ตั้งแต่จังหวัดเพชรบุรีถึงจังหวัดนราธิวาสนะครับ สำหรับอุณหภูมิต่ำสุดนะครับอยู่ในช่วงของ 24 ถึง 28 องศาเซลเซียสนะครับอุณหภูมิสูงสุดนะครับอยู่ในช่วงของ 33 ถึง 36 องศาเซลเซียสนะครับ ยังไงก็ขอฝากท่านผู้ชมนะครับให้ระมัดระวังอันตรายที่มาจากฝนฟ้าคะนองฝนตกหนักและลมกระโชกแรงไปด้วยนะครับ สำหรับลักษณะคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยนะครับอันนี้ก็เป็นลมตะวันตกเฉียงใต้นะครับความเร็วลมอยู่ที่ 10 ถึง 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับทำให้คลื่นในเลในห่างฝั่งออกไปต่ำกว่า1เมตรนะครับถ้ามีฝนฟ้าคะนองเข้ามาปกคลุมเนี่ยสูงได้มากกว่า1เมตรนะครับก็ขอฝากเตือนพี่น้องชาวเรือชาวประมงนะครับในช่วงนี้ฝนฟ้าคะนองบริเวณ ตามแนวชายฝั่งเนี่ยมีค่อนข้างเยอะมากนะครับขอให้หลีกเลี่ยง การเดินเรือผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยนะครับ ในส่วนของขาดไม้สภาพอากาศและผลกระทบต่อการสะสมของฝุ่น PM 2.5 นะครับระหว่างวันที่ 22 ถึง 28 พฤษภาคม 2567 นะครับในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตอนบนเนี่ยในช่วงวันที่ 22 ถึง 24 เนี่ยจะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ 60 ของพื้นที่นะครับและมีฝนตกหนักเป็นบางแห่งด้วยนะครับแต่หลังวันที่ 25 เป็นต้นไปเนี่ยฝนก็มีแนวโน้มลดลงนะครับอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ 40 ของพื้นที่นะครับ สำหรับภาคใต้ฝั่งตอนล่างนะครับในวันนี้ยังมีฝนค่อนข้างเยอะมากนะครับอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ 60 ของพื้นที่แล้วก็มีฝนหนักเป็นบางแห่งนะครับแต่ตั้งแต่ตอนเช้าเป็นต้นไปเนี่ยฝนก็มีแนวโน้มลดลงนะครับอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ 30-40% ของพื้นที่นะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ฝากท่านผู้ชมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ผมนายชาวสวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไว